I'm taking a video.
ออกมาพายคายักกันนะคะ นี่ก็คือด้านห้องที่วิวคลองแล้วก็วิวทะเลนะคะ นี่เพิ่ง9 โมงกว่าๆนะ แดดเปรี้ยงมาก แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลย มีความสวยงามค่ะ พายคายักต่อปักก็นั่งหน้านะ แอบกินแรงคนข้างหลัง นิดนึง แต่คนข้างหลังเขาแรงเยอะค่ะ ไม่เป็นไร กินได้ <laughs> กินแรงได้ โอ้เดี๋ยวเราไปลอดสะพานตรงนู้นด้วยแน่เลยเนี่ย คือที่นี่นะคะ ไม่ให้ออกทะเล คือให้พายตามคลองเลาะไปเรื่อยๆได้ค่ะ แล้วตอนนี้ก็มีคลองสองฝั่ง เดี๋ยวเราไปฝั่งนี้ก่อน ตรงนี้ก็คือที่เราทานอาหารเช้าเมื่อตะกี้นี้นะคะ นี่เราพายเข้ามาในป่าลึกเลยอเมซอน <laughs> เข้ามาในอเมซอนเลยค่ะ ลองฟังเสียงจากป่าดูนะ เสียงเป็นยังไง ได้ยินเสียงอะไรกันบ้างไหมคะโอ้เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ดีกว่า ไปไหมได้ไหมเราเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้ดีกว่าว่าทางฝั่งนี้มีอะไรให้เราชม อ๋อ นึกออกแล้วนี่คือทางเข้าตรงด้านขวามือนี่ก็คือทางเข้าโรงแรมนั่นเองนะคะ แล้วก็เห็นสะพานไม้ข้างหน้านั่นคือร้านอาหารอีสานที่เราแวะทานข้าวเที่ยงเมื่อวาน ชื่ออะไรอีสานสักอย่างเนี่ยแหละ อร่อย แซ่บเลย สวยงามมากเลยอ่ะ Shall we go over there, honey? ดูแบบมีความแบบน้ำนิ่งสะท้อนสวย เราจะดูซิว่าเราจะพายไปได้ถึงไหนนะคะ สุดได้แค่ไหน อ๋อ Sign say no fishing นี่ไง ร้านอาหารที่เรามาแวะทานข้าวเที่ยงเมื่อวาน เห็นอย่างเงี้ย ใครชอบแซ่บๆเนี่ย ร้านนี้เลยถูกใจแน่นอนค่ะ มาชมวิวทิวทัศน์ลำคลองกันต่อ
Oh, that looks like the end.
น่าจะไปได้แค่นี้แหละ ตรงนั้นมันไอ้นี่มีกอไม้ขึ้นมาบัง ก็มีต้นมะพร้าวล้มด้วย Yeah ไปได้แค่นี้นะคะ ดูแล้วอ่ะ แต่ก็พูดถึงก็มาได้ไกลพอสมควรนะ พายกลับออกมาด้านหน้าแล้วนะ แล้วกำลังจะออกไปอีกมุมหนึ่งค่ะ ลมเย็นเย็นอ่ะ ลมพัดเย็นสบาย นี่ก็คือด้านของโรงแรมนะคะ ที่พัก ตรงนี้เป็นที่นวดชายหาดนะคะ แต่ว่าปิดนะ นี่เรามาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ซึ่งพนักงานบอกว่าตอนนี้พายเรือมาได้แล้ว สวยมากเลยอ่ะ ตรงนี้ก็คือสันทรายที่กั้น ระหว่างน้ำทะเลกับ เข้ามาในคลองเนี่ยนะคะนั่นไง เห็นไหม มันจะมีคลื่นซัดน้ำเข้ามาเรื่อยๆอ่ะ แถวๆนี้น้ำจะแรงกว่าด้านในนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้ำทะเลซัดเข้ามา แต่ก็ยังพายง่ายอยู่แหละ พายง่ายอยู่ อุ้ย อ๋อ อันนี้เป็นบาร์นะ น่ารักมากเลยอ่ะ เสียดายปิด ดูชิลมากเลยสไตล์แบบ fisherman อะไรเงี้ย เกาะกลางน้ำด้วย เกาะกลางน้ำอ่ะ